You're beautiful. 참 괜찮지 않니 우리 둘. 맨날 이렇게 또 상상을 해. You be with me, with me, yeah. You're beautiful.
ไงหวัดดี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  เดี๋ยวจะพาไปโชว์ช่องที่ติดตามเพียจี้ก่อนอืมหายใจไม่ออก
อะไร
อัดคลิปอยู่เฟยเอ้าก็คนมันอัดคลิปอยู่นี่
Hello, where are you?
เฮ้ยลงนะ
เห็นหน้ากูไหม
ไม่มีหรอก
ดีมาก
ไม่เห็น
ถึงเธอเย้
เป็นบ้าแล้วเขาอะ
So beautiful.
จ้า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 โอ้ยเจ็บหัวรำคาญเลยเนี่ย
โอ้ยจุกอ่ะ เหนื่อยอ่ะจุกด้วย
อ่าอ่าอ่า
ฮัลโหลฮัลโหล
Hello, hello, hello. What you more right? Hello, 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 hello.
นอน
Come on and more right now. เฮ้ยกลัวว่ะ
แม่มึงนอนสัตว์
อืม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 
ตื่นเดี๋ยวนี้
อืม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 นี่นี่ hello
นิ้ว
เดี๋ยวจะถึงละ Hello, hello. พอพอพอนี่ไปชมช่องที่ติดตาม ตื่นเลยอะมืดอะก็มี bts แล้วก็ L
เที่ยงคืน
พี่คชา เนี่ยไอ้ปวก
แล้วกูตื่นมาอีกรอบนึงกูเห็นมันแบบแล้ว
ปวก อะไรวะออนทูหรือลุงสิบแปดบวกอันนี้ช่องนะเดบเบิลแท็บเหรอก็พอชมพูพี่เดอะสกาครูพายุ พี่แป้งลุงพีแล้วก็อันเนี้ยที่แบบพวกเพลงอะไรเงี้ยอืมนี่เป็นพวกเอ่อ
ไม่นานนะแป๊บเดียวเล่นไป
ของที่แบบทำงานอะไรนี้อันนี้ก็แบบ อันนี้ช่องช่องใหม่ ไม่ค่อยมีอะไรเลยอะดูดิ ช่อง
ก็เลยทักไปหาเจ๊เราจะไม่เห็นอ๋อนี่ไง
มีช่องไทม์ช่อง
มันมองแล้วแหละ
พี่ฟิลดีเจแป๊บ แล้วก็ช่องคนรู้จักนี้ช่องเพื่อนใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม ช่องวันลาดช่องพี่เอฮาร์เกอร์ช่องไฟฟ้าแต่ไอเนี้ยลืมละ ลืมแล้วเออหรือว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนนี้เขาเรียกอะไรนะ พี่เป้เหรออะไรอะไรเนี่ยแหละ
เต้นระบำ
ไม่รู้อะ <laughs> ก็มันจะเป็นเหมือนกัน อันนี้ไม่รู้อันนี้แบบ ก็จะมีพวกต่างๆอัพเหมือนอัพ ดูดิ ก็แค่นี้ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมาก
รีวิว
ไอ้ห่า
เชื่อไหม
ไม่มีอะไร
เป็นคนอะมันเป็นเอกไปแล้ว
You feel me go โอ้เพลงอือหือ กูไม่อยู่กูไม่รู้จักตรงนั้น เรื่องที่ขอ